สบายดีทุกคนฮอดสวนผักแล้ว สวนผัก
จ่ายแล้วเอาเงินมาเพิ่นทอดเพิ่นเลย
อาแวะ สวน
นี่เด้ดีขึ้นนี่
สวนผัก
นี่
ปักซอง
นั่งลง
ย่านบ่ลูก
นั่งลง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 
มาดู มาเบิ่งผัก
หาจะก่าย
มันยังไม่เห็นเออปัดมือ
หาจะก่าย
โอ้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 
นี่จะไว้นะลูก
ว้าวลูก
ห้องอะไร
สวนผักป้าหมักเพชรมาบอกมึงไหมก็หมักเพชร
อ่ะ
นี่เบี้ยหมักเพชร
จักรยที่ไหนนะ
เบี้ยหมักเพชรผลดกแห้งอะไร
จักรยที่ไหนนะ
ว้าว เบี้ยหมักเพชรลูก ไปลงไปลงไปเลย ไปเลยว้าวไป เออได้ผักยังก็ผักแคลบอปะดาวตัวเขาหมักปั่นกินนะ
เออนี่ย่างสติ
ปะดาวนี่เราบอกผักแคลนะ เขาหมักปั่นกินนั่นเอง เอาอย่างย่องย่อยย่องย่อยย่องย่อย ว้าวมาเบิ่งสวนผัก อันนี้สวนหมักเพชรดกแห้งอะไรหมักเพชร
สบายดี มาลินปักซองเด้อสวนผัก ทางไปปักซอง เอาดีเอาดีลูก
อันนี้ลูก
เบิ่งกล้องนี่ลูก
นี่ละ ที่ไปหาปลาดาวเอาไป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  มาถ่ายรูปเอาไปไประวัง ต้นกระบองเพชร
เขาเห็นยังก็เป็นบ่เนาะ
ฮะ
บีเอ็ม
อุคลุกอุคลุกพาทัว
ฮะ
บีเอ็มเราไปเข่ากล้องน้ำตลอดอยู่แต่น้ำติดป้า
ผู้มันไปผู้แล้วพวกเอ็มนะ
ติดป้ากับอ้าย
ป้าไปไหม
เว้ยว้าใบไม้ ใบไม้อีพอถ่ายเอาใบไม้ง่าย ไป
ออกมาให้เข้ามาให้มานี่
นั่งยังลูก อีหล่ะนั่งฟักทองอีหล่ะว่าฟักทองเป็นบ่ไปอีหล่ะได้นั่งฟักทองใหญ่ อีพออ่องบ่ถึงเนาะอีพอมักอึเนาะ อีหล่ะห้องฟักทองมันบ่ลูก
โอ้ยก็อยากนั่งบ่
คักบ่ ไป
เอ้าก็จะไปแล้วอีไปแล้ว
ไปเล่นตะอย่างน้ำเปิดนะปึ๊บ เปิดดูดิ
มามาเหนื่อย
ไหลตามไหลตามปลาดาวไปแล้ว
อันตราย
สบายดี
ไปแล้ว งามแหงวิว แดดจ้าแต่ว่าอากาศเย็น ไปแล้วสามแม่น้อง
ไปเอาไงเปิดนะ
ตุ้มตุ้ยตุ้มตุ้ย
อ๋อต้องส่งไปดีๆขอโทษเลยเด้อ
โอ้ย ไปไปเบิ่งพัก ว้าว ตลาดลำใหญ่ค่ะว้ายเลยเลยน้ำตกนี่ลูก เอ็มอีพอ
โดย
อีเปิดเอ็มไม่ได้เข้ากล้องเลยเดี๋ยวนี้
บริยูเลยปากกันนี้นะ
อีลา อีลามา มาเข้ากล้อง
แม่ครับมะ ลิ ปากไปไฟเดือดปาก
เดี๋ยวนี้ฮะ
ตกไปแล้ว
ว้า
แม่มันสิโดนเจ็บแรง
ว เอ็มย่างนะแม่ลูกย่างน้องพัดนะลูก เอ็ม
ไป
เอ็มเอ้ย
เอิงฉีดให้มันยางเอง
เอาตัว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 นี่นี่นี่เอ็มตัวตัวนี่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  แลนปลาแลนไล่ปลาไปไป ปลาไปป้าเลย หายฮะปลาหายนะปลาดาวปลาดาวไปป้าปลาดาวบุ้มเจ้าบลูกโอ้โห ปลาดาวคือไปป้าบักอ้ายแม่ เสียใจแหง โอ้ติดปลาดาวแหง ไม่ติดปลาดาวแหงบ่
พิษประดาวและประดาวอู
อ่าไปปินไปถ่ายตรงนั้นนี่ ว้ากระดิอุ้ม ติดป่าแหง หายแต่ป้าอุ้มป้าก็มวยเลยไปงา
เดือน สิบสองสองพันสิบสี่ สีขาวเท่าหาแล้ว
งามแหงทุกคน วิวดีแหงเด้ออากาศดีดี เอ้ยไประวังน้ำระวังน้ำลูก ระวังน้ำตุ๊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 ไปแล้ว โอ้
อ้าวพวกองกัน แขนลาไปหมดได้ไปกัน
ว้า ว ว้าวบอกไอ้เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว ลูกมันจืดแหงพากันแลนบ่อยากว่าเศร้า แลนไป แลนมาแต่ปู จนมาพี่ อ้าวเอ้ยเก่งมาเก็บเหียลงถังบลูกจบ ปั๊บ แลนมาใกล้ๆบ่เมื่อยลูกว่ะ อาตายเอ้ยบักไอ้ ไอ้เห็นยังไงลูกเก็บมากิน ไปเลยได้เก็บกินได้แล้วจะสิดึกใส่ไผเด้อ <laughs> ลุยเลยลูก เอาเก่งเก่งว่าเก่งเก่ง อาโกยอาโกย เก่งอลีลูกหลายแม่นี่ไปคงเดียวเลย เฮ้ยพ่อ งามมาดิโว้งามมาดิโซนนี่กูเห็นงามแฮงไปเลยเด้อ <laughs> วิวงามแฮงงามรีวิวนี่บอกไปยังไปเลย
ไปเลยไปเลย
บอกนะสิถ่ายเอานี่วิวสวยแฮงพูดลูกน้ำหนาไปก่อนเลย
อ้าวคือว่าเล็กย่างบ่
เล่นมาอ่ะก็ช่อยนั่งนี่อ่ะคอยคอยเลยอ่ะเดินจับมือกันไอ้สังเดไอ้แฟงเดจับมือกันอย่างอันนี้บริยอมลงแต่ป้าอุ้ยอุ้ยมาเด้อมาเด้ออุ้ยอุ้ยอุ้ยผมไปลินน้ำนะอุ้ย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 
บักนี่บ่ได้อยู่บักนี่บ่ได้ย่าง
อ่ะตึงตุยตึงตุยตึงตุยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
ไงนะ
ลูกหลานมันย่างอย่างเดียวไม่ให้ไฟอุ้มลูกก้างมันให้แต่ป้าอุ้ม
มาเนี่ยมา
เราแพงป้าไอ้เอ็มมันแพงป้าเอ้าเอ้าเอ้าโอ้ยป้าอีป้ามาลินของเพื่อนนะลูกออกแล้วกันหนึ่งโดดแล้วล้มได้ลูกฟังล้มได้โดดฮะเออเอ็มก็ได้บริยอมปล่อยได้เพิ่นกะเอ็มให้แม่อุ้มปะให้แม่อุ้มปะย่างลงบัดนี้ไปย่างลงไปเลยพากันย่างลงปลาโตแล่นแล้วโอ้ยโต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 ยมากลับบัดนี้แล่นโจโจว้าวลงมาแล้วอีลาอีลาระวังนะลูก
เห็นแล้วนี่
อีลามาพี่
อันนี้มีลูก
ไปเข้าไปหายพ่อไปเล่นด้วยไหมลูกไปยังไปเด่นเดี๋ยวจูงมือน้องแน่จูงมือเอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจูงมือน้องแน่ไปแน่อาเจอเอาก็จืดนี่แกะอีกเลยจะได้ไหมแกะให้
อันนี้มาถ่ายรูปลูก
ไปเลย
มาถ่ายรูปไว้
ใส่หัวไว้ลูกไว้
เอาให้น้องเลยมามาให้แม่
แต่ไฟกายก็บ่ได้ไปน้ำเขาเลยพอจนไปเอาบริอยากยอมเมื่อจืดเห็นดอกมองดอกไม้แล้วก็ว้าดอกกุหลาบงามเลยลูกไปแล้วลงไปมัน